มาตรฐานลิเกไทยเฉลิมชัยมาลัยนาคสอง แสดงกันแล้วจ้า เย้ฮัชชามาตรฐานลิเกไทย ทีมงานเฉลิมชัยมาลัยนาคสองนำทีมโดยน้องอ้อมพิญดามาลัยนาคน้องอ้ำพรนภามาลัยนาค แสดงกันแล้วจ้า ย่าจ๋ายายจ๋า เชิญชมกันได้แล้วนะจ๊ะ ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า ลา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  แขกออกแล้วจ้า เอ๊ะ ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยกรขึ้นประนมก้มเกศาน้อมคำนับกราบครูที่บูชาตามตำราสืบสร้างแต่ปางบัน องค์พระพิฆเนศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นข้าชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธิมีสี่กร พระกรยโกฏนาเนื้อผู้เรือฤทธิ์เริ่มคิดเพลงไว้ให้สั่งสอนพระกสบปัญญาสดสร้างบทกลอนคนละครฟ้อนรำเป็นตำรา องค์พระเพชรรูกันผู้ชาญฤทธิ์เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษาเครื่องสังคีตดีสีปีชวารมนากรองทนตะโขนไทย เดิมลิเกหามาจากแขกเฮ ให้เห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยเล่นที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีฮัชชามหานิยมให้ท่านผู้ชมโชคดี ทีมงานมาตรฐานลิเกไทยเฉลิมชัยมาลัยนาคสอง
กษัตริย์นักรบผู้ไม่เป็นรอง กษัตริย์ผู้พยองเย่อหยิ่ง เราเป็นนักสู้ หัวใจจริง ทั้งเย่อทั้งยิงอวดใหญ่ พระเป็นดาวดัง ประจำดาว จึงไม่มีดาวได้ดวน ใครคิดทดสอบ มันต้องถูกสวน ไปตามชนวนเชื้อสาย พระผู้ยิ่งใหญ่ ใจพยอง เกี่ยวกลาดกึกกอง เกลียงไกล
หัวใจพิทักษ์รักถิ่น ใจรักแผ่นดินที่เดิน พระมหากษัตริย์ต้องสรรเสริญ ใครอย่าร่วงเกินก้าวกาย ระลึก ทุกคราวเช้าค่ำอย่างเข้าทุกคำสำคัญ ไม่มองข้ามน้ำเพียงคัน ให้ความสำคัญรักใคร แม้ชีพต้องดับแดดินตายเพื่อแผ่นดิน ไม่เสียดาย ก็หม่อมชั้นราชครูเพชรนินถวายบังคมผู้เจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดราชครูของข้าพเจ้าณตอนนี้ข้าพเจ้าขอมดำ กำลังคุ้นคิดถึงกุสุมาธิราช พร้อมด้วยภาคินีคนรักของข้าพเจ้า จริงอยู่ ที่ข้าพเจ้าขอมดำนั้น เป็นสหายรัก กับกุสุมาธิราช แต่ต้องผิดใจกัน เพราะอีรสตรี ที่ชื่อภาคินี เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนไม่ทันเพื่อนก็เอาไปกิน แต่ณตอนนี้ข้าพเจ้านั้นได้ขึ้นเถลิงราช เป็นองค์กษัตริย์แห่งนครถ้ำ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ คือภาคินีมาเป็นพระครูมั่น หรือมาเป็นราณีเทียบพระที่ ท่านราชครู ทหารทั้งสี่เหล่าทัพพร้อมหรือไม่ ที่จะกีทากองทัพ บุกขยี้กุสุมาธิราช
ทหารที่อยู่ในอาณัติพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ทหารทุกคนจงฟังกู วันนี้กูจะเป็นจอมจตุรงค์นำทัพ บุกขยี้กุสุมาธิราช
รับด้วยเกล้า
ช้าก่อนเพคะ
เจ้ามาทำไม
อย่าเพิ่งขยับ ทับขยื่น ฟังคำเมียเตือน ตื่นตัน เมื่อคืนหลับ กับฝัน ต้องถูกประหารถ้าโอหัง หากผัวคนซื่อดื้อไป เมียคง เป็นไม้กระมัง
กูบอกแล้วใช่ไหมเวลาที่กูออกศึกสงครามห้ามขวางทาง สิ่งใดที่กูไม่ชอบ แต่มึงทำ
ทรงโปรดเพคะ หม่อมฉันเลวดี เมื่อคืนนิมิตไม่ดีเลย เกรงว่าพระองค์จะได้รับอันตราย การครั้งนี้ หม่อมฉันใครอยากจะทูลขอ ไม่ให้พระองค์กีฑากองทัพเพคะ
ความฝันใดๆกูไม่เชื่อ นอกจากความเป็นจริงที่กูได้เจอ ถ้าเกิดว่ากูไม่ติดว่ามึงเป็นเมีย หรือนางสนมของกู กูคงเอาชีวิตมึงไปแล้ว แต่มึงจำคำกูเอาไว้ ครั้งที่กูเหยียบย่างเข้าสู่เมืองกุสุมาธิราช ถ้าได้ชัยชนะ กูจะลดโทษให้ แต่ถ้าเกิดว่ากูพ่ายแพ้ กลับมา สิ่งเดียวที่กูจะมอบให้ คือความตาย
พระองค์ ทรงโปรดก่อน ฟังดำรัส ตั สั่งมา ต้องนั่งวิตกพระโชคชะตา เอ๋ยข้าน้อยใจ พระองค์ เอ๋ย พระทัยดำ เอ๋ยมาทำได้ ว่าดูหรือดู มาเปลี่ยนแปรไป เอ๋ยพระทัยร้ายจริง
โอ้สามวัยอย่าได้ แง่งอนตัดใจ อย่าด่วนใจร้อนรับฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่ไม่อยู่ เปรียมดวงใจ แล้วจะ มางอนงอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้สัญญามันคง
ชาติจูชู น้องลูเลี่ยมชายปากว่ารักเทมยังดื้อเมื่อไว้รวมตัวเมื่อไหร่เป็นต้องลง อ ยา อสอเห็นที่ไม่เหมาะเพียงเจาะจง ถ้าเป็นใครใครก็ คงถูกขังกงแล้วลงสู่เวร
เชื่อสักนิด
เชื่อได้หรือเปล่า
ขยับมาใกล้ๆหน่อย
โปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมานยาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
อุ๊ย คนบ้าคอที่ว่าอย่า
ดูคู่นู้นสิ
มา สร้างเวรพี่จงทำใจ ให้ เย็นๆจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณี
ทำอะไร
ให้พี่ จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ไต่ตองคนดูเขาจ้อง
ทำไม ไม่เห็นมีเลย
มองเห็นไหม
หากเจ้า ตัดรักเห็น
อายเขา
ที่พี่จะ กันใจให้ตาย
แล้วจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่อะจูบแล้วไป ให้ไกลสุดตา
เชื่อสักนิดโปรดคิด เมตตาหากน้องกลัวพี่จะสัญญาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
น่ารักจังเลย
อุ๊ย คนบ้าคอที่ว่าอย่ามาสร้างเวรพี่จงทำใจ ให้เย็นๆจะขอเป็น
ว่ายังไง
คู่ ครองตลอดไป
พูดแล้วนะโปรดปราณี
ทำอะไรอีกฮะ
ให้พี่ จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ใต้ตองคนดูเขาจ้องมองเห็นไหม
ทำไมไม่ได้หรอ ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
ตัดรักเห็นที่พี่จะ กลั้นใจให้ตาย
แล้วจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่ อะจูบแล้วไป ให้ไกลสุดตา
พี่พูดจริงๆจากใจ โปรดฟังคำไว้ นะน้อง พี่ขอ รักเดียวเกี่ยวดอง ไม่เคยมีสองสามสี่
พี่ ทักรักแท้แค่เธอ สม่ำเสมอรู้ ไหม เพราะดวงใจฉันเธอนั้นที่ใช่ จะไม่ พ้าภัย จากพี่
จะขอเก็บรักใส่ในเซฟ แล้วปิด กล่องเก็บ บัตรกี
พูดจริงหรือเปล่า
จะเก็บไว้อย่างดีเลยจ้า
สัญญานะ
ให้คำมั่นสัญญาจ้า
ขอฝากหัวใจ ให้น้องจับจอง ไว้เป็นเจ้าของ หัวใจ
จริงหรือเปล่า
ความรักของพี่ ไม่มีเพอภัย น้องจงอย่านายหน้านี้
ช่างหวานซึ้งจับใจ
หวานอยู่แล้วแหละ
เมื่อเรานั้นได้ ฟังคำฟังแล้วใจถลำเมื่อได้ฟังคำของพี่
ความรักของพี่ มีใจเมียงมอง
จริงนะ
เพราะพี่เจ้าของไม่มี
ปากหวาน
ปากหวานอยู่แล้ว
อย่านุชิต สัญญานะ
รักนะรู้ไหม
ว่าจะรักฉันแค่คนเดียว
พี่คำมั่นสัญญากับเจ้า ความรักที่พี่มีให้จะมีให้แก่เจ้าเพียงผู้เดียว
ฉันกลัวว่าวันข้างหน้าถ้าพี่ไปเจอผู้หญิงคนอื่นพี่จะลืมฉันนะสิ
พี่ไม่ลืมเจ้าหรอก
หวานเชียวนะ นี่ก็มีเหมือนกัน
ว่าแต่คนอื่นเจ้าทั้งสองคนก็หวานใช่น้อย
เราสองคนก็รักกันอย่างนี้อยู่แล้วนี่
เอาเถิด เราทั้งสี่คนนี้อยู่ณเมืองหน้าด่าน ยามศึกสงครามมา อย่างน้อย มันต้องข้ามศพพวกเราไปก่อน ก่อนที่จะสู่เมืองหลวง เจ้าจงฟังคำข้าให้ดี ศึกสงครามเกิดขึ้นเพลาใด เจ้าและพี่ต้องมีความพร้อมเสมอ
ทหารล้อมไว้หมด
ตายแล้ว
ระวังตัวด้วยนะ
ขอชี้ บ่งชัด กษัตริย์ขอมดำ
มึงช่างกล้ามาก
จะขอลุกล้ำไล่ล่า พวกมึงต้องวาย ชีวา
ระวังตัวด้วยนะ
กูเป็น ผู้กล้าเกิดก่อ
วันนี้เราบ้ามาท้าบู
ดีมากทหาร
จะโชว์ให้รู้เห็นฤทธิ์ จะขอดับมาดแล้วปราดด้วยมีดโดยไม่ให้คิดร้องขอ วันนี้ถึงครา ชะตามึงขาดรุ่นมัดจุราชยืนรอ
ปากดีนะละมึง
ดีมาก ทหารรักด้วยกู
ระวังตัวไว้ให้ดี
มึงจะเก่งมาจากไหน กูเห็นว่าไม่สำคัญ ถ้ามึงคิดสู้ ชีพมึงจะสั้น กูบอกมึงนั้น เลยหนอ
อย่าโม้เลยว่ะ
อย่าคิดมาเห่าไอ้เหล่ามีห่างเฮ้ยมึงก็ลูกอีด่างห่างด้วน
ปากเสีย
เดี๋ยวเตะให้กองอย่ามาก่อกวนจะจับล่ามตวน เกินข้อ ถ้าหากเพื่อชาติยอมเลือดชุ่ม แค่นี้ก็ภูมิใจพอ
ปากเสียนะเดี๋ยวจับเลือดมึงมาล้างตีนกู
มึงก็ลองดูสิวะ
เก่งจริงมั้ยมา
ฆ่ามัน
ระวังตัวไว้ด้วย
ระวังตัวด้วยนะ
ใครผ่านเมืองหน้าด่านไปได้ กูจะมอบบำเหน็จและบำนาญเป็นอย่างดี
ระวังตัวนะพี่
อนุชาลองตัว
โอ้ย
อนุชาลองพี่
มันพี่
เข้ามา
สู้เขาให้ได้นะพี่
ไป นึกว่าจะแน่ ฆ่ามันพี่
ทหารเมืองหน้าด่านมีแค่นี้เองเหรอวะ
โอ้ย
อย่าเป็นอะไรนะพี่ ทำ ใจดีๆไว้นะ
พี่อย่าเป็นอะไรนะพี่ ใจดีๆไว้นะ
เจ้ากับพี่ คงจะอยู่ด้วยกันไม่นานแล้ว
ไม่ พี่อย่าพูดแบบนี้สิ พี่สัญญากับฉัน ว่าเราจะรักกันไปชั่วชีวิต พี่จะเป็นอะไรไม่ได้นะ
เห็นนุชีพี่อย่าเป็นอะไรนะ
น้องพี่ ระหว่างเจ้ากับพี่ คงจะไม่ได้สู้ เคียงบ่าเคียงไหลกันแล้ว
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่
พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะพี่ พี่ต้องใจดีๆไว้นะ
เจ้าฟังคำพี่ให้ดี ความแค้นครั้งนี้ เจ้า ต้องล้างแค้น ให้พี่ด้วย โอ้ย
พี่นุชี
พี่
มองเห็นพี่มาตาย ไป ต่อหน้า สิ้นชีวาลาลับ ดับสลาย พี่อนุชี
คนรักตน สิ้นชะตา ต้องมาตาย ต้อง มาวายชีวา ให้อังวร ทำไมพี่ถึงทิ้งฉันไปแบบนี้
ช่างแค้น ใจนักเป็นหนักหนา มาสร้าง ปัญหาเสียหาย กูไม่เมตตา จะฆ่าให้ตาย มึงต้องแพ้พ่ายเป็นผี จะตามไปเชือด ให้เลือดมึงฉีดความแค้น จะได้ปิดบัญชี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่